โครงการบวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายญาติโยมท่านใดมีบุตรหลาน
โอเค ได้โอเค ดอนตูม ดอนตูมเนี่ยไป เดี๋ยวป้าขับตามไป พออย่างเงี้ยปล่อยไปก็ตายนะกิฟอย่างเงี้ย กิฟลองคุยกับแกดูเนี่ยคนนี้คนช่วยทำเนี่ย
สวัสดีครับก็เดี๋ยวเรา ค่อยไปตรวจร่างกายอะไรกันอีกทีนึงเนาะมันปีหนึ่ง มีสายไหมตอนนี้ถอดออก
ไม่ มีใส่นี่ปัสสาวะ
อ๋อเออมีสายฉี่ เพราะวันนั้นที่ดูในวิดีโอคอลมีสายฉี่ รอ หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องห่วงดู มันดีกว่าอยู่ที่นู่นน่ะ เข้าใจเปล่านะ เอาพาสปอร์ตให้โยมไปดู
ไม่เดี๋ยวให้กิฟให้เขาให้พี่เขาทำประวัติ
ได้ครับตอนตูมด้วยครับ
เบาหวานความดันหัวใจโรคไตไปตรวจนี่แหละ
ที่ไหนก็ได้ค่ะหลวงพี่
แล้วก็ตรวจแล้วก็จ่ายยาที่นั่นเลย
หมดแล้วค่ะ
4-5 เดือนแล้วนะไม่มาหาเราอะไรอย่างเงี้ยปกติแกจะเข้าไปแทบทุกวันไปเล่นไปทานข้าวไปซื้อของอะไรกินอยู่ที่ร้านไง ก็นานสงสัยโทรเข้าหาติดแต่คือรับไม่ได้โทรศัพท์ แล้วก็โทรไปนี่เรานึกขึ้นได้ว่าเรามีไลน์ก็เลยโทรสั่งไลน์อัดเสียงไปในไลน์ว่า คุณดีน่าตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรอยู่สบายดีไหมขายของดีไหม แกก็นานหายไปเป็น10 กว่าวันน่ะแกถึงจะตอบกลับมาว่า ไอนอนอยู่โรงพยาบาลบางละมุง ช่วงหลังโควิด เกิดตั้งแต่โควิดมาแกจะทำของอาหารแห้งอาหารเปียกอะไรแบบ แจกทุกวันไม่เว้นวันละ400-500 600 ชุดบางวันเป็นพันก็มีอะค่ะ ก็ยังไปช่วยแกทำใส่ข้าวกล่องมั่งอะไรมั่งไปแจก แจก หลายที่มาก แกแจกหลายที่มากคือไปแต่ละที่นี่ไม่ใช่น้อยๆเลยอะค่ะเยอะมาก นี่แหละบุญกุศลที่แกทำไว้ก็ได้หลวงพี่มาช่วยแก คือทำบุญเหมือนได้ทำบุญใหญ่กับแกอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า ดูคนป่วย ก็เหมือนกับ การทำบุญ ค่ะ
พอทราบว่า
ก็ขอบคุณมากๆจริงๆไม่มีหลวงพ่อช่วยด้วยก็ไม่รู้เป็นยังไง
เออ อืม
ไอเคยคิดนะ
อืม
ไอเคยคิดอยากตาย
อืม
อยากตื่นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไม่อยากวุ่นวายทุกคนช่วยไอด้วย
อืม
แต่ตอนนี้ขอบคุณมากๆ
อืม
เหมือนหลวงพี่ช่วยไอมีชีวิตสอง
อืม
จริงๆขอบคุณค่ะ
ครับ นั่นแหละเดี๋ยวเราก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นแน่นอนนะ อาตมาภาพเนี่ยไปกิจนิมนต์ที่ จังหวัด ชลบุรีพัทยาบ่อย โยมคนนี้ก็ จะมาทำบุญอยู่ที่วัดบุญสัมพันธ์น่ะที่พัทยาบ่อยเป็นผู้นำบุญน่ะ ก็จะวัดบุญสัมพันธ์ก็มี สัมพันธ์ ก็ได้รู้จักผิวเผินกัน แล้วก็มีวันหนึ่งโยมก็ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโทรมาบอกว่า โยมเนี่ย คือในไลน์มันมีไลน์ของอาตมาอยู่กับเขา เขาเลยโทรบอกคนนี้ไปอย่างนี้ก็เลยให้พระไปดู แล้วก็หายไป ประมาณร่วมปีก็นึกว่าโยมหายแล้วไม่มีอะไรแล้ว อานิสงส์ตรงนี้มันก็กลับสู่ตัวโยมแล้วก็ทำให้อาตมาน่ะได้มาดูแลโยม นะครับก็คงจะต้องดูแลโยมตลอดไปก็หาคน จ้างคนเฝ้าดูแลอยู่นี่ไม่ต้องเสียค่าอะไรทั้งสิ้นก็เสียเฉพาะค่าพยาบาลค่าดูแลอะไรไป อันนี้ส่วนนี้ก็เดี๋ยวอาตมาภาพเป็นผู้รับผิดชอบเองในนามมูลนิธิหลวงพ่อพูนในนามวัดไผ่ล้อมนั่นเอง ก่อนที่จะมีความเมตตาเนี่ยมันก็ต้องมีการที่เห็นทุกขเวทนา เมื่อเราเห็นทุกขเวทนาแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือความเมตตาเราเห็นแล้วก็เกิดความสงสารในวัฏสงสารก็เกิดที่จะต้องช่วยโยม อย่างกรณีอย่างเงี้ย โยมคิดสภาพดูเลยครับไม่มีใครเลยโยมเนี่ย ไม่มีใครแม้กระทั่งเคยมีเงินก็โดนคนโกงไปหมดเพราะเห็นได้โยมเป็นอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะทวงเงิน ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้โยมก็อาจมีความน้อยเนื้อต่ำใจ ทุกข์ใจท้อใจได้แต่อย่างเงี้ยโยมก็เชื่อใจแล้วว่ายังมีคนที่ ช่วยเราดูได้อีกคนหนึ่งนั่นเองนี่คือสิ่งที่เกิดจากความเมตตาซึ่งอาตมาภาพนั้น บอกไว้แล้วครับทุกวันนี้เกิดแก่เจ็บตาย พร้อมแล้ว ที่เหลือก็คือการสร้างคุณงามความดีต่อไป